บอกว่าอะไรนะฮะ
อะไรนะ
ชัยวัฒน์ใช่ไหมครับผม
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์นี่ชื่อพ่อผมนะฮะสวัสดีครับคุณพ่อ
โทษครับโทษ
เล่นชื่อพ่อเลยนะเธอ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอะไรกันนี่เขาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะชัยวัฒน์คนนี้ครับผม
ครับ
มาแรงแซงเจมส์จิรายุ
จริงเปล่า
ความหล่อเหรอ
น้ำหนักครับ
โอ้โดมอย่างงอนนะพี่จะอยู่ข้างโดมเอง
ครับ
เอาไหนพี่กวางเมื่อกี้อยู่ข้างผมนะฮะ
เออ ก็ได้ ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่ต้องแย่งกัน
แต่
ครับครับ
เราชอบเพลงโดมมากจริงเลยนะเขาบอกว่าเพลงเนี้ยพอดูเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ทีไรเนี่ยอินตลอดเลย
ขอบคุณมากที่เนี่ย ฮะ
ไม่ค่อยสนใจเพลงเท่าไหร่โอ้ชอบมากเลยกองแก้วเนี่ย
อย่าบอกว่าอินกับพระเอกดิอันนั้นน่ะ
อ๋อจะบ้าเหรอ จะบ้าเหรอ
อ๋อเหรอเหรอล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
ก็ฝากเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาไปด้วย
อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณ
ใช่
พอมากชอบมากจริง
มากครับ
ใช่ค่ะเพลงนี้เพอ
ขอบคุณมาก
มีรหัสดาวน์โหลดไหมฮะโดม
มาก
ดอกจัน1230099แล้วกดโทรออกครับ
อีกทีฮะอีกทีอีกที
ดอกจัน1230099แล้วกดโทรออกครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้ฮะเร็ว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 ฮะ
เอาเลยครับเอามาเลยครับ เอาเลยครับ
หยิบครับหยิบหยิบ
เร็วฮะ
ไม่มีอ่ะ
เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาเรียบร้อยแล้วเป็นเสียงรอสายเรียบร้อยแล้ว
พี่เขาบอก โหลดแล้ว
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
เออ
ขอบคุณเขายังครับโดม
ใช่
ขอบคุณมากขอบคุณมากน่ารักมาก
ขอบคุณเขา นี่น่ารักมาก
เอาจริงนะคะกวางมีความลับจะบอกค่ะจริงๆเพลงนี้จูเนียร์เขาเกือบจะได้ลองแล้วแต่
ครับ
โอ้โห
บังเอิญเสียงเขาสู้ไม่ได้
พี่จะเอาเลยจะให้ผมอะไรไปสู้โดมอ่ะ
โอ้ โอ้ล้อเล่นล้อเล่น
ขึ้นนะ
ต่อให้ อาจารย์ได้อยู่ลองดูครับต่อให้นานยังไงก็เธอ
อ่ะลอง
พี่พอร้องท่อนฮุกท่อนนี้ปุ๊บ ไปเลยไปเป็นพิธีกรได้อะไรเงี้ย
เออเขาก็เลยบอกเอาเพลงนี้ให้โดมดีกว่า
เราเล่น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 เขาบอกกับโดมแล้ว
นี่ก็เป็นแบบว่ามุกสนุกเออ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เรายังไม่หมดแค่นี้
ครับผม
เรามีเพลงที่เรียกว่าถ้าทุกคนไม่ลุกมาเราก็ไม่ร้อง
เออ
อ้าว
เขาบอกว่าจะให้ลุกไปไหนล่ะ
ลุกมานี่ไงมาเต้นด้วยกัน
เอาเหรอลุกเลยเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวเราจะลงไปจับแขนขึ้นมาเลยนะ
แล้ว ตัวเล็กๆอะถือป้ายอยู่นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่ว่างมีมาครับด้านนี้เลย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
มาใกล้ชิดกัน
เร็วเร็วไปกับพี่โดมมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรฟังผมฮะโดมฉีดยาแล้วครับผม
ครับ
เราเล่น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  ครับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
เออ
ถ้าใครไม่ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะลงไปจับขึ้นมาเอง
ลงไปเหรอ
ถ้าลงไปจับอะช่วยพี่ด้วยนะขาพี่ลงไม่ไหว
เอาไหมล่ะ
ส้นสูงขนาดนี้
ไม่เป็นไร บันไดมี
อ่ะ
มาฟังเพลงนี้กันเลยครับใครคิดมากอยู่บ้างครับ ขอเสียงคนคิดมากหน่อยเร็ว
เยอะแยะ
เอองั้นเราต้องบรรเทาความคิดมากด้วยสนุกสนุกก่อนนะ
แสดงว่าเครียดนะเนี่ย ใช่ครับผม
ครับ
ไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะคิดมากค่ะ
ไปกันเลยครับ
มา
ลุกกันแล้วออกกำลังกายเร็ว
มา แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายนะครับมาเลยครับ บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่มันไม่ได้คำตอ
ใจของฉันนะอยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
อ่ะมา
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
ความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจึงไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก
อย่าปล่อยให้โดมคิดมากครับผม
ทำให้ใจฉัน
เต้นเลยตรงเนี้ย
เป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบลุกขึ้นลุกขึ้น
จะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจึงไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
สุดยอดเลยตบมือหน่อยแล้ว
เจ๊ขอดูมือขอดูมือเจ๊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 เฮ้
ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจึงไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้รู้เช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เย้